ใครทำอะไรวะ เอ๊ะเดี๋ยวไปดูหน่อยดิ เอ้า เฮ้ย ให้เรามันทำอะไรนี่ เฮ้ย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  เรา เรา โอ้ ทำอะไร ทำอะไร
จะเอาเหล็กตัวนี้ออกครับ
เอาออกทำไมอ่ะ
ถ้าแกว่าจะให้ ถอดคลอข้างตัวนี้ออกมา
เท่าแก่ไหนใครสั่ง
เสร็จติ้นครับ
สั่งเมื่อไหร่
ฟังเมื่อกี้ครับ
โอ้ย นี่เรานี่ไม่รู้จักเล่นมุกเลยไหม
โอ้ย
ไม่เอาใบตัดมาตัดวะ ใบตัดอ่ะ
ไปเจียแล้วพี่
หืม
ไปเจียแล้ว
หืม ใบตัดมันจะเข้าด้วยกว่า
เจียแล้วตีออกเลย
นี่ มันจะไปเจียดูน็อตเดียวเลย
ครับ
เอา สวัสดีทุกท่านครับสวีดัสสวัสดี คลิปนี้เดี๋ยวให้เหล่าน้อย เจีย ไอตัวนี้เขาทำไว้ทำไมบ้านเรา เนี่ย กันขโมยป่ะ
ครับ
ฮะ
การขโมยข้าง
โอ้ทำให้กันขโมยครับแต่วันนี้เราจะขโมยถอดเพลาข้างนะครับเราก็เลยต้องตัดออกโอเค ตัดเลย อันนี้ผมถอด ผมจะไปเสียบดูเพลาข้างของ อ่า ซูเปอร์เกตนะครับ ว่ามันเท่ากันไหม อ่าแล้วจะดึงตัวนี้ดึงออกปุ๊บ แล้วก็จะไปถอดซูเปอร์เกตออกเอาตัวนี้ เสียบเข้ากับ ซูเปอร์เกตดูครับ <coughs> ถ้ามันเข้าด้วยกันได้ ก็ แสดงว่า อ่าเฟืองท้ายตัวนี้เท่ากัน เพราะว่าผมลอง ขูดดูแล้วครับเนี่ย ผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วผมลองขูดแล้วตรงนี้ ไอ้คันนี้มันเป็นเฟืองเจ็ดสามเก้า ซึ่งมันเป็นเฟืองที่ยอดฮิตนะครับ ส่วนซูเปอร์เกตตอนนี้เฟืองมันติด เป็นเฟืองหกสี่หนึ่ง รอบมันช้า ผมก็เลยจะเอาเพลาข้างไปเสียบดูว่า ไอ้ร่องมันอะ ร่องเฟืองเพลาข้างมันเท่ากันกับซูเปอร์เกตไหม ถ้ามันเสียบเข้าได้เข้าด้วยกันได้ โอเครู้เรื่อง ผมจะทำการ สับเปลี่ยนกันครับ เอาเฟืองเจ้าล็อกสามไม่ปัดไปใส่ซูเปอร์เกตครับเอาซูเปอร์เกตมาใส่คันนี้ เพราะมันจะได้เร็วกว่าเดิมครับอ่านี่เรื่องของเรื่องครับ โกดังก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำครับยังไม่คืบหน้า ยกแค่เสาเอกไว้ก็เทอเร่ออยู่ เพราะว่า อ่าให้ลุงชัยไป รับงานไว้ครับไปเหมางานไว้ ต่อเติมบ้านครับเดี๋ยวเสร็จตอนนั้นค่อยมาทำต่อครับ รอชมครับ <coughs> ใครได้ยัง เขาก็ฉลาดเนาะเขาเชื่อม กันขโมยครับ ลองลอง เอาลองเคาะดูอะ ออกไหม เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เดี๋ยว แจ๋วนี่ เฮ้ยร้อน เจไหม เบอร์อะไร น่าจะใช้บล็อกอ่ะ
บอกดีกว่านะ
อืม
ดีกว่า
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่แหละ ด้ามต่อมาด้วย ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่ครับชาร์จแบตเตอรี่อยู่ นี่ เราเร่งจังหน่อยนะนี่ เครื่องชาร์จของ ได้อ่า เครื่องชาร์จจาก อ่าช่างเก่งครับอภินันทนาการ จากช่างเก่งมอบมาให้ครับ ให้ไม่พอครับขนมาให้อีก แล้วก็เงินไม่เอาอีกโอ้ จะมี จะมีใครที่แบบประเสริฐเลิศล้ำ ไปเท่า ลูกพี่ช่างเก่งผมไม่ได้นะครับ นับถือเป็นพี่ชายคนหนึ่งเลยครับ พี่เก่ง เนี่ย ดูแกเอาเครื่องชาร์จมาให้ใช้ แต่ว่าตอนนี้ก็ <coughs> ผมก็รออยู่นะเนี่ย ว่าจะมาจะมาก็ยังไม่มาสักทีจะมา ประมาณสามเดือนแล้ว ที่ผัด ผัดเนี่ย ผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย <laughs> สงสัยเกงานเยอะครับช่วงนี้ครับ เกน่าจะงานเยอะเกก็เลยยังมาไม่ได้ครับไม่เป็นไรครับก็ รอจนกว่าเกจะพร้อมมานู่นแหละ ไม่ใช่อะไรเลยจะให้มาทำขนุนให้นุ่น นู่นเจ้า เทเลอร์นั่นน่ะอืม นู่นน่ะ ให้มาทำให้เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเข้าเครื่องครับ ต้องเปลี่ยนประเก็นเขาเรียกว่า ลูกยางลูกยางไลนิ่งไลนิ่งหรืออะไรประมาณนี้แหละ นะมันเข้าได้รุ่นนี้มันจะเป็นครับถ้าช่างเขาจะรู้เลยเขาจะบอกเลยว่าเป็นกับตัวนี้แหละ ก็ ยังรอนะครับยังรอ ความหวังครับ พี่ใหญ่นะครับผม ยังไงก็ เคลียร์การเคลียร์งานเสร็จก็มาหน่อยนะครับ มาแล้ว เบอร์อะไรมา ผมเดาว่าเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะ เดี๋ยวมาดูว่ามันใช่ไหม เสียบดูดิ ใช่ไหม ไม่ใช่ยี่สิบสอง เข้าไหม นี่ยี่สิบสองแจ๋ว แน่นหรือเปล่าวะเนาะ โอ้ไม่ได้เหรอต้องอันยาวเหรอ เออ ต้องอันยาว <coughs> นั่นละ มัน ดามแป๊บทำนี่สิเอาออกได้บ่ มาดูว่าแน่นหรือไม่แน่นนะ อือ ไม่แน่นว่ะ แจ๋ว บายมาก เออ อะไร เฮ้ยเอาฝั่งนู้นมาดิเดี๋ยวบาดมือ เอาค้อนทุบๆหน่อยดิ บาดมือแล้วนั่น
เอ๊ะมีที่คมอยู่
เรียบร้อย โอ้ถ้าเฟืองนี้ใส่ด้วยกันได้นี่ รับรองว่า สบายเลยทีนี้เร็วกว่าเดิมประหยัดกว่าเดิม โน้มันติดอะไรเรา
ขี้
ตีเข้าเลยไหน เอาค้อนมา ตีเข้าเลย
โดนเจาะเลือด
เอออย่าตีโดนมือพี่นะเว้ย อ้าว <coughs> โหอันนี้ง่ายใช่ปะ ฮะ
ครับ
มันเจียไปร้อนเมื่อกี้หรือเปล่ามันก็เลยง่ายนี่ดูนี้เอา นี่นี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่
เขาก็ไม่ได้รับอันเท่าไหร่
อืมไม่ได้รัดตึงหรอกมันตึงเท่าไหร่เว้ย น็อตแค่นี้รัดตึงก็ขาดตัว เออไปอีมันบอกไฟฟ้าหน่อยยิงตรูดตรูดตรูดออกเลยเนาะ จะได้เร็ว นู่นพ่อมาแล้ว จะพาพ่อไปก็ รอถอดเพลาข้างไปเลยพ่อ เดี๋ยวไปสับตัวนั้นดู นั่นแหละเอามือควงเลย ดึงนี้มาอยู่กลาง นั่นแหละอ้าวเออ นี่ไม่ต้องบอกไฟฟ้าหรอก
เออบอกไฟฟ้าทำไมดู
นี่
เร็วเหมือนกันแหละ
แล้วน้ำมันมันจะไหลไหมเนี่ย
อายุ
เดี๋ยวลองดู
มันเยอะ
ไอเสื้อตัวนี้มันไม่เหมือนกันเนี่ย เนี่ยไอเสื้อเนี่ย <coughs> แต่เพลาเนี่ยมันเหมือนกันอยู่ น็อตเบอร์เดียวกันนับดูแล้วสิบน็อตเท่ากัน น็อตเพลาข้าง แต่เสื้อตัวนี้ไม่เหมือนเนี่ยอันนี้มันจะใหญ่มันจะใหญ่นี่แต่ถ้าตัวนั้นมันจะเสมอเลย เพราะนี่มันเป็นสิบน็อตไง สิบน็อตกระทะสิบน็อต <coughs> เดี๋ยวรอชมครับ น้ำมันจะไหลไหม
อายุแต่ลายไม่เยอะ
มันออกแล้วเหรอ ดึงมาเลย มันดันไง จริงๆต้องคาตัวนี้ไว้ก่อน
ดึงเลย
เลยไม่เป็นไรหรอก โอ้
เออ ออกน้ำมันยังไงก็ต้องออก
น้ำมัน น้ำมันยังใสอยู่
ไม่เยอะ
ออกแค่นี้แหละ ดึงออกมา
เดียว
<coughs>
เก็บปลั๊กไฟไปด้วย
พึบ
อู้ใหญ่เลย
ไปยกไปเลย
ยกเลยแล้ว
ใส่รถกระบะ
ถอดไฟออกก่อน
เออจับมันนั่นแหละ หนักไหม ไปเดี๋ยวเราไปถอดใส่คันนู้นดู ไปเดี๋ยวเราไปดูครับ ถ้าเสียบ กับซูเปอร์เกตเข้า แสดงว่าเท่ากันเลย ทีนี้ก็จะทำการสับเปลี่ยนเฟืองเลยยกลูกเลยใส่เลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับรอติดตามชมครับ